กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะฮะกับผมเป้วิศวะครับและแน่นอนครับต้องอยู่กับพี่เดียวสวัสดีครับพี่เดียวครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยสิ้นเดือนแล้วครับพี่เดียวนี่ 6 เดือนผ่านไปแล้วครับ
อ่าฮะ อ่าฮะเป็นไงฮะ
เขาบอกว่า6 เดือนมันต้องมีโบนัสกลางเดือนครับกลางปีกลางปี
ใช่ไหมครับ โอเคเอากลางเดือนแล้วกันนะครับ
ไม่เอากลางเดือนเอากลางปี
<laughs> กลางเดือนแล้วล่วงหน้าจะอีก3 เดือนนะครับโอเคโอเค
ว่าไม่เอาล่วงหน้าครับผมกลางเดือนแล้วก็ต้องกลางปีแล้วก็ต้องมีไหมครับ
นะฮะ ใช่ไหม เฮ้ย อะไรอะ <laughs> โบนัสมา
โบนัสมา
ซานตาคลอสมาแล้ว
ได้ยินเสียงไหมมาทางโน้น
<laughs> เออ
เดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องของคำถามก่อนดีกว่า
มันเมื่อกี้มันเหมือนแผ่นดินไหวนะ <laughs> เราก็ตกใจอยู่
คุณผู้ชมไม่รู้หรอกว่า
สัก
เบื้องหลังของเรามีอะไร
แป๊บหนึ่งนะฮะโอเค
มันมีแผ่นดินไหวอ่ะราชาคุกกี้รัน หนุ่มของชุมชนนี่คือชื่อนะฮะส่งคำถามมาถามว่าผมเปลี่ยนทีวีแล้วก็กล่องยกชุดเลยครับ
ครับ
คือก่อนหน้านี้ใช้ทีวีรุ่นเก่ากับกล่องรุ่น smart ตอนนี้กล่อง
อืม
GMM Z HD เนี่ยถ้าติดแล้วไม่ต้องใช้เสาอากาศใช่ไหมครับ นะฮะทีวีผมเป็นระบบรองรับทีวีดิจิตอลอยู่แล้วถ้าติดกล่องแล้วภาพออกเป็น HD เลยใช่ไหมครับ
อ่ะ
ยังคงสงสัยกันเรื่องนี้อยู่มาก
เอาทีละประเด็นก่อนแล้วกันนะครับคือใช้ทีวีดิจิตอล
ครับ ครับเปลี่ยนแล้ว
กับกล่อง
HD
HD ใช่ไหมฮะ
ครับ
ต้องบอกกันว่าวิธีการรับสัญญาณเนี่ยมันจะมีอยู่2วิธี2วิธีทั่วๆไปจริงๆก็คือ3อ่ะก็คือภาคพื้นดินก็คือเสาอากาศ
ครับก็คือหนวดกุ้งอะไรที่เขาว่ากัน
ดาวเทียมก็คือจาน
ครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วก็เคเบิล
แล้วก็เคเบิลนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าซื้อจอที่เป็นดิจิตอลทีวีแล้วตามหลักก็คือใช้เสาอากาศเนี่ยดูได้เลยนะเสาดิจิตอลทีวีเนี่ยนะฮะแต่จะดูแค่
ฮะ
48 ช่องของดิจิตอลทีวีเท่านั้น
ครับ
นะครับไม่สามารถดูช่องอื่นได้เลย แต่ถ้าหากว่าใช้ระบบของดาวเทียมใช่ไหมครับก็คือใช้กับจาน
โอ้ช่องจะเยอะมาก
นะฮะ ช่องจะเยอะมากก็คือใช้กับกล่องดาวเทียมนะครับก็คือกล่อง GMM Z ของเราเนี่ยฮะทุกรุ่นเป็นกล่องดาวเทียม
เอากล่องแยกกันนะครับไอ้กล่องของไอ้ที่หนวดกุ้งนั่นก็อีกกล่องหนึ่ง
ใช่ ใช่กล่องหนวดกุ้งก็เป็นกล่องหนวดกุ้งแต่เขาซื้อทีวีแล้วไงไม่ต้องมีกล่องละเพราะว่าทีวีเนี่ยมันสามารถรับดิจิตอลได้แล้วก็เอากล่องกับเสาอากาศเนี่ย
ครับ อ๋อต่อได้เลย ครับ
เจอกันเลยแต่นั่นคือภาคพื้นดินนะ
เชื่อมกันเลย ครับ
คือภาคเสาอากาศ แต่ถ้าหากว่าใช้กล่องดาวเทียมนะครับก็ต้องเจอกับจานดาวเทียม
ครับ
นะฮะที่น้องก็ถามว่าใช้กล่องแล้วไม่ต้องติดเสาใช่ไหมใช่แต่ต้องติดจานนะครับ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ว่าเอากล่องไปติดทีวีแล้วดูได้เลยนะมันต้องมีภาครับมันต้องมีจานนะครับจะเป็นจาน C band KU band ก็แล้วแต่
ครับ
นะฮะคือต้องมีจานนะฮะคำถามต่อไปอะไร
คำถามต่อไปนะคือถ้าติดกล่องแล้วเนี่ยภาพมันออกเป็น
ครับ
HD เลยไหม
นะฮะก็อย่างที่บอกนะครับกล่องเป็น HD แล้วจอทีวีเป็นทีวีดิจิตอลซึ่งรองรับ HD อยู่แล้วใช่ไหมครับทีนี้ก็อยู่ที่ว่าต้นทางก็คือสัญญาณของภาพก็ต้องเป็น HD ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกล่อง
ครับ
GMM Z ของเราก็สามารถรับช่องที่เป็น HD ได้แล้วนะครับช่อง HD มีอะไรบ้างในตอนนี้อย่างน้อย 5 ช่องของเรานะครับที่ให้ดูฟรีจากกล่องนี้นะครับ
ครับ ฮะ
Nat Geo Y นะครับ ZOK GDH On Air นะฮะ Sport Extra แล้วก็ Fox Thai อันนี้ HD แน่นอน
HD แน่นอน
รวมทั้งช่องอื่นๆนะครับที่ก็เรียกว่าใน Pay TV Package ของเราก็มีช่อง High Def ให้ดูเยอะมากนะฮะ
ครับ
ส่วนช่องดิจิตอลทีวีนะครับหลายช่องก็เริ่มทยอยเป็น HD แล้ว
HD
อย่างช่องไทยรัฐทีวี ก็เริ่มออกอากาศด้วย HD ด้วยตัวเอง
ครับ
นะครับคือถ้าหากว่าเป็นช่องของกสทชเนี่ยนะฮะเขาจะออกอากาศด้วยระบบ standard นะฮะ
ในช่วงนี้ก่อน
Must Carry เนี่ยตั้งแต่หมายเลข 11 ถึง 46 เนี่ยอันนี้เป็น standard แน่นอน
ครับ
แต่ไทยรัฐในช่องหมายเลข3นะฮะซึ่งเป็นช่องที่ออกอากาศเฉพาะของตัวเองเนี่ยอันนี้เขาจะเริ่มออกอากาศเป็น High Def แล้วนะฮะก็จะเริ่มทยอยนะครับเริ่มทยอยนะฮะ
ครับ สนุกออกลองดูเลยเอ้ยช่องนี้ HD แล้ว
อ่า
ช่องนี้ยังไม่มาเลยอ่ะเอ๊ะทำไมช่องนี้ไม่เป็นอันนี้ก็คือการแบบว่าเขากำลังทดลองกันออกไปอยู่นะครับ
ใช่ ใช่ครับครับผมก็ถ้าเกิดว่าดูจากกล่อง GMM Z เนี่ยจะมีช่อง HD ให้ดูเยอะกว่าภาคพื้นดิน
ครับ
พูดง่ายๆนะครับ
ดีครับมี GMM Z แล้วคุ้ม
อืม
<laughs> นะอีกหนึ่งครับจากคุณเจนนี่จันจิสอนนะครับบอกว่าใช้กล่องรับสัญญาณ GMM Smart ต่อเข้ากับจานเป็นระบบ C band ความแรงสัญญาณ
อืม
34 คุณภาพสัญญาณ
อืม
47 ช่องฟรีทีวีดูได้ทุกช่องเลยแต่ช่องของ Grammy ดูไม่ได้หน้าจอมันขึ้น
อืม
E52 นี่เราคุ้นๆกับตัวนี้แล้วฮะ
ครับ
กับสัญญาณอ่อนหรือเปล่าต้องทำยังไง
E 52มา
E52 เนี่ยมาอีกแล้วครับ
ถ้า E หมายเลขนี้มาเนี่ย
มาเนี่ย
มีปัญหาเรื่องสัญญาณแน่นอนนะครับก็ช่วงที่ผ่านมานะครับก็จะมีช่วงหนึ่งที่เรามีการเปลี่ยนความถี่ของช่องแกรมมี่เพราะฉะนั้นแล้วจานหน้าจานเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าไม่รองรับสัญญาณนะครับในขณะที่ช่องอื่นดูได้ใช่ไหมครับก็เป็นเฉพาะช่องแกรมมี่อย่างเดียวนะครับก็คือต้องไปปรับหน้าจานนะครับเพื่อ
ครับ ครับ
ปรับองศานะครับมารองรับความถี่ใหม่
ครับ
นะฮะก็จะสามารถทำให้ดูได้
อันนี้ต้องเรียกช่างเนาะพี่ปรับหน้าจานอ่ะ
ก็เรียกช่างครับถ้าหากว่า
ดีกว่า
มีจานที่อยู่เรียกว่าใกล้ๆมือติดระเบียงเอื้อมได้ก็อาจจะลองปรับดูนิดนึง
อ๋อเอื้อมได้ บางคนต้องปีนหลังคงหลังคา
นะแต่มันไม่ได้ปรับง่ายๆนะมันต้องมาขันน็อตขันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ซึ่งก็
ฮะ
ใช้ช่างเถอะ
ดีกว่าเนาะ
นะครับ
อย่าไปเสี่ยงเลยนะฮะก็ลองดูแล้วก็อย่างน้อยให้ช่างได้เช็คระบบด้วย
ใช่
ว่ามาหรือยังไม่มาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต่อไปครับอีกหนึ่งคำถามจากคุณจิระวดีนะฮะบอกว่าช่องรายการเข้ารหัสคืออะไรคะผมก็เคยเจอคำนี้ช่องรายการเข้ารหัสซึ่งเมื่อก่อนเราก็เคยอธิบายไปบ้างแล้ว
นะครับ ก็เป็นช่อง Pay TV ฮะเพราะ
ครับ
Pay TV เนี่ยก็คือไม่ได้เปิดโดยอิสระใช่ไหมครับก็จะมีการเข้ารหัสไว้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องมีการถอดรหัสนะก็คือเอาเงินไปจ่าย
ครับ
<laughs> ถอดรหัสให้นะซื้อแพ็กเกจนะครับก็แล้วแต่แพ็กเกจ199สำหรับ Gold Package หรือว่า 499สำหรับ
ฮะ
Platinum Package หรือ EPL 999นะฮะก็รหัสก็จะมาหาท่านทันทีนะฮะสัญญาณเหล่านี้ก็จะเคลียร์ไม่มี บอกว่าเข้ารหัส
เราเปลี่ยนคำได้ไหมพี่
ทำไมอ่ะ
ช่องนี้คุณยังไม่ได้จ่ายตังค์
<laughs> มาจ่ายตังค์ซะถ้าอยากดูเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยจะได้ชัดๆอะไรอย่างเงี้ย
มัน นะวันนี้แหละสุภาพแล้วใช่ไหมใช่ไหม
เอาใช่แล้ว ความหมายคืออย่างนี้นะฮะต่อไปที่เราเจอคำว่าช่องเข้ารหัสนะฮะเอามาทางบ้านยังทันอยู่นะฮะคุณเป้นะฮะคุณเป้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
นี่ไงโทรมาเรียบร้อยคุณเป้เสียงเด็กมากอายุเท่าไหร่เอ่ย
25ครับ
โอ้25เหรอเสียงเด็กๆนะวันนี้มีคำถามถามอะไรครับ
พอดีเคยดู ไอ้ Love Chemistry รักนี้ไม่มีสูตรครับ
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วพอดีอยากดูอีกรอบหนึ่งไม่ทราบว่า เขาเปลี่ยนไปฉายเวลาไหนอะครับที่ทางช่องแดง
อืม อ๋อโอเคนะฮะเขาออกอากาศทุกวันจันทร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอน5 ทุ่ม ถูกไหม
ตอนนั้นที่เคยดูใช่ไหม
ที่เคยดูอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมตอนนี้เขาไป rerun วันเสาร์นะครับตอน8 โมงเช้านะตื่นเช้าไหมครับ
อืมก็เช้าอยู่ครับ
ได้ดูนะครับ8 โมงเช้าวันเสาร์นะครับ
ค่ะ
ครับผมก็สามารถติดตามได้ที่
ครับ
Bang Channel
ได้ครับ
นะครับ
มีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อไม่มีครับแค่อยากบอกว่าชอบดู ช่องนี้ครับ
อ๋อชอบดูช่องนี้ชอบดูช่องแบงค์หรือช่อง
อ๋อ
GTH on Air ครับช่องนี้คือช่องไหนครับ
ดูทั้งสองดูทั้งสองช่องเลยครับช่องดูแบงก์ก็ดูเนี่ยครับ
เออ ช่องเรา
หลักซีฟิงเกอร์ส่วน CBS ก็ดูเนื้อคู่ครับ
อ๋อ
อ่าฮะ
แฟนรายการจริง
โอเค
โอเคนะฮะแล้วนอกจากนี้แล้วดูช่องอื่นๆอะไรอีกบ้างครับเมาส์มอยหน่อย
นะฮะ
ก็ดูครับแต่ว่าส่วนใหญ่ดูสองช่องนี้เป็นหลักครับ
โอ้น่ารักมากนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ
โอเค
ได้ครับ
วันนี้ได้รับโกแพ็กเกจไปด้วยครับผม
สวัสดีครับ นะเมื่อกี้ฝ่าย
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
เมื่อกี้ฝ่ายเทคนิคนี่เพิ่มเติมนิดหน่อยบอกว่าไอ้ช่องที่มันเข้ารหัสเนี่ยบางทีแล้วช่องที่เคยดูฟรีอาจจะมีเข้ารหัสเพราะตอนนี้เนี่ยอย่างที่กสทช.บอกว่าเขาเริ่มมีการปรับนะครับให้ช่องต่างๆเนี่ยเข้ารหัสด้วยเหมือนกันนะครับ
ฮะ อ๋อเหรอฮะ
ใช่นะจากช่องที่เคยดูอิสระเนี่ยตอนนี้มีการใส่รหัสแล้วถ้าหากว่าขึ้นสัญญาณแบบนี้นะฮะบางช่องที่เป็นช่องฟรี
ครับ
แต่มีการขึ้นสัญญาณเข้ารหัสแบบนี้ให้กด
ฮะ
9988
อ๋อ
นะครับก็จะมีการรีเซ็ตโดยอัตโนมัตินะครับก็ดูได้อันนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์เห็นไหม
อีกทีหนึ่ง
<laughs> โอเค
<laughs> ไม่จ่ายตังค์ก็ได้นะบางทีนะอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ขอบคุณมากครับพี่เดียวครับ
นะโอเคครับ ขอบคุณครับ
เราสองคนลากันตรงนี้ครับพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
To the rhythm. To the rhythm.